เห็นลูกเบ่งจนหน้าดำหน้าแดงแล้วสงสาร ต้องแก้ที่ต้นเหตุ มาดูวิธีแก้อาการทารกท้องผูกกันค่ะ อย่าลืมแวะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเลยค่ะ หากลูกมีปัญหาเหล่านี้ ท้องแข็ง ทานข้าวได้น้อย ถ่ายลำบาก ต้องออกแรงเบ่ง หรือไม่ถ่ายเลยนานกว่า 2-3 วัน แสดงว่าลูกเราอาจจะท้องผูกแล้วล่ะค่ะ มาดูวิธีแก้ท้องผูกกันเลย 1. ปรับการทานอาหารสำหรับทารกแรกเกิดถึง 6 เดือน สำหรับช่วง 6 เดือนแรก อาการท้องผูกนั้นเกิดจากการให้อาหารไม่เหมาะสม อาหารที่ไม่ใช่นมแม่ เช่น กล้วยบด ซึ่งอันตรายมากๆ เพราะนอกจากจะทำให้ท้องผูกแล้ว อาจทำให้ลำไส้ตีบตันได้ด้วย หรืออาจเกิดจากการชงนมผิดสัดส่วน ดังนั้นควรชงให้ถูกตามสัดส่วนที่ระบุไว้นะคะ แต่หากปรับแล้วยังไม่หาย แนะนำให้พาลูกไปพบแพทย์ค่ะ
Okay.
2. ให้ลูกดื่มน้ำมากขึ้น ทารกอาจท้องผูกหลังเปลี่ยนจากการดื่มนมแม่มาเป็นการทานอาหารเสริม เนื่องจากร่างกายไม่ได้รับของเหลวในปริมาณที่เท่าเดิม การได้รับน้ำไม่เพียงพอ ร่างกายจะดูดซึมน้ำจากอาหารที่กินเข้าไป รวมถึงน้ำจากกากของเสียในร่างกาย ส่งผลให้อุจจาระแห้งและแข็งจนขับถ่ายลำบาก โดยให้ดื่มน้ำเปล่าไม่เกิน 60-120 มิลลิลิตรต่อวันค่ะ
Okay.
3. เสริมใยอาหาร ควรเลี่ยงอาหารที่เสี่ยงทำให้ท้องผูก เช่น ข้าวบด กล้วยบด แครอท ให้เด็กกินอาหารที่มีเส้นใยมากขึ้น เช่น บรอกโคลี ลูกพรุน แอปเปิลปอก ธัญพืชที่ผ่านการปรุงสุก ขนมปังธัญพืชไม่ขัดสี หรือว่านำผลไม้ ผักมาปั่นเป็นน้ำผสมกับนมก็ช่วยได้ค่ะ 4. ขยับร่างกาย เพราะการให้ทารกเคลื่อนไหว ขยับร่างกาย จะช่วยเร่งการย่อยอาหาร ทำให้ร่างกายลำเลียงของเสียออกไปได้เร็ว เช่น จับขาลูกให้ถีบจักรยานกลางอากาศ นวดกระตุ้นขา นวดหน้าท้องกระตุ้นลำไส้ 5. ใช้ยาระบาย เป็นวิธีที่ไม่แนะนำให้ทำบ่อยๆ และควรปรึกษาแพทย์ทุกครั้งนะคะ โดยการเหน็บก้นด้วยกลีเซอรีน หรือว่าการใช้ยาระบายสำหรับเด็กที่ตัวยาช่วยให้อุจจาระไม่แข็งตัวค่ะ การใส่ใจอาหารการกินของลูกทุกมื้อในทุกวันนั้นสำคัญมากๆ เพราะเป็นส่วนสำคัญของการสร้างเสริมสุขภาพ และยังอาจเป็นตัวการของปัญหาสุขภาพได้เช่นกันค่ะ อยากเติบโตสมวัย ต้องใช้ความใส่ใจดูแล
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร